ตลาดนัดโคกระบืออำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมานะครับ เช้า วัน พฤหัสบดีที่ 1 ตุลาคม 2563 นะครับ บรรยากาศวันนี้ก็คึกคักนะครับ พ่อค้ามาจำนวนมากนะครับ วันนี้นะครับนำซื้อขายวัวนะครับ มาแลกเปลี่ยนกันณตลาดนัดโคกระบืออำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมานะครับ ตลาดนัดโคกระบืออำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมานะครับ เปิดทำการนะครับ ทุกวันพฤหัสบดีและวันอาทิตย์นะทุกเช้าวันพฤหัสบดีและเช้าวันอาทิตย์นะครับ ท่านที่จะสามารถที่จะอยากมาชมตลาดเปิดใหม่นะครับ เปิดใหม่นะครับ ตลาดนัดโคกระบืออำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมานะครับ เปิดนัดนี้เป็นนัดที่ 7 แล้วนะครับ ตลาดตั้งอยู่ที่ถนน 24 โชคชัยเดชอุดมนะฮะห่างจากอำเภอปักธงชัย 5 กิโลนะครับ จากแยกอวยชัย 5 กิโลนะครับ ถนน 24 นะฮะห่างจากแยกอวยชัยนะฮะมุ่งหน้าสีคิ้วนะครับ 5 กิโลนะครับ ท่านที่จะเดินทางมาก็สามารถมาได้นะฮะบรรยากาศคึกคักนะครับพ่อค้าตอนนี้กำลังเริ่มซื้อขายกันนะครับ ตลาดนัดโคกระบืออำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาครับ